มาเดี๋ยวเราอาบน้ำให้
เร็วๆสิ
อ้าว
เอา
ยอด เมื่อคืนเลิกกี่โมงวะ
ก็ยันเช้าอ่ะ
เหรอ
เออ
สุดยอดเลยว่ะเมื่อคืนกูนี่แม่งแฮงเลยอะภาพตัดไปตอนไหนกูยังไม่รู้เลย
โอ้มึงก็คออ่อนตั้งแต่สมัยเรียนแล้วล่ะ แต่ที่รู้คือเมื่อคืนอ่ะโหโคตรมันเลยว่ะ ไม่กลัวซื่อว่าเหรอ
ซื่อเขาไว้ใจฉันกับเธอจะตายแฟนกับเพื่อนรักเขาไม่คิดอะไรหรอก
เธอนี่มันร้ายนะ
แล้วรักไหมล่ะ ฮัลโหลซื่อ ท่อน้ำที่ห้องรั่ว เนี่ยไหลไม่หยุดเลยน้ำจะท่วมห้องแล้วกลับมาดูให้หน่อยได้ไหม
ทำไงดีละแต้ม ตอนนี้ผมติดประชุม ปลีกตัวไปไม่ได้เลย เอางี้ เดี๋ยวซื่อโทรถามยอดว่ามันอยู่ห้องไหม ถ้ามันอยู่ เดี๋ยวซื่อขอให้มันไปดูให้นะ
จะมองอีกนานไหมอะน้ำจะท่วมห้องแล้วเนี่ย
ซ่อมเสร็จแล้วอ่ะ
เปียกหมดเลยอะเดี๋ยวแต้มช่วยเช็ดให้นะ
แต้มก็เปียกเหมือนกันนี่ มาเดี๋ยวเราอาบน้ำให้
ยอดเอ้ยจะขอให้ไปดูท่อน้ำให้หน่อยก็ดันไม่รับสายพึ่งพาอะไรได้บ้างวะเนี่ยไอ้เพื่อนคนนี้
ซื้อกลับมาแล้ว
แต้มทำไมแต้มอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
ก็แต้มบอกว่าท่อน้ำมันรั่วไง น้ำมันก็เลยกระจายเปียกแบบเนี้ย ไหนซื่อบอกว่ายอดจะ มาซ่อมให้ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไง แต่โทรหายอดหลายสายแล้วเนี่ยมันไม่ยอมรับสาย
ไม่รับสาย แล้วยอดมันรู้ได้ยังไงอะว่าท่อน้ำเราเสีย หรือว่าได้ยินเสียงที่เราคุยโทรศัพท์กับซื่อ
สรุปยอดได้มาที่นี่ไหม
เออไม่ได้มา หรือว่าซื่อสงสัยอะไรหรือเปล่า ทำไมถามถึงยอดอยู่นั่นแหละ
ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า โทรหามันตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่รับสาย
ไม่น่าจะเป็นไรนะ
หรอ แต้มเห็นมันหรอ
อ๋อเปล่าเปล่า
เดี๋ยวซื่อไปดูมันที่ห้องหน่อยละกัน
อืม
ยอด ยอด ยอดเอ้ย ทำไมไม่ตื่นวะ เสียงโทรศัพท์มันก็ดังจากข้างในนะ แต่ทำไมไม่รับสายอ่ะ
ซื่อได้กลิ่นอะไรเหม็นๆหรือเปล่าอ่ะ
สวัสดีครับพี่ ผมขอกุญแจสำรองห้องเพื่อนผมด่วนเลยนะครับ ครับครับ ไอ้ยอด แต้ม อยู่ได้ใช่ไหม ซื่อจะไปทำงานก่อน
สรุปตำรวจว่ายังไงซื่อ
ตำรวจบอกว่ามันเสพยาเกินขนาด จนทำให้ช็อก ส่วนญาติๆอ่ะก็ทำใจแล้ว เพราะไม่มีใครเตือนมันได้เลย ซื่อเองก็เสียใจนะ ที่เป็นเพื่อนมันแท้ๆ แต่กลับเตือนอะไรมันไม่ได้เลย
อย่าโทษตัวเองเลยนะซื่อ
ซื่อไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ กลับมาแล้วเหรอซื่อ ทำไมแต้มไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลยล่ะ
คิดถึง
ยอด
เราจะทำให้เธอมีความสุขแทนไอ้ซื่อไปตลอดเลยนะ
ไม่ อย่าตามมาหลอกหลอนฉันเลยนะ
แต้มชอบเราไม่ใช่เหรอ
อย่านะ
เรามาสนุกด้วยกันไปตลอดเลยดีกว่า
ไม่ กลัวแล้ว อย่านะ กลัวแล้ว ไปเถอะไม่ กลัวแล้ว ปล่อยแล้วไปเถอะนะยอด ไม่เอาแล้วอะ อย่าทำอะไรแล้วเลยนะ ไม่นะยอด ไม่เอาแล้ว กลัวแล้ว ยอดเราไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ว่าผมต้องช็อกกับอะไรก่อน ระหว่างเจอผีเพื่อนมาหลอกหลอนกลางวันแสกๆ หรือรู้ว่าแฟนตัวเองแอบเล่นชู้กับเพื่อนสนิท แต่ที่แน่ๆ ผลกรรมจากสิ่งที่แต้มแอบหักหลังผม มันตามมาทันเร็วกว่า 5G หลังจากนั้นผมก็ย้ายออกจากที่นี่ ส่วนแต้มก็กลับไปรักษาอาการประสาทหลอนที่บ้านเกิด ขอบใจนะยอด ที่อย่างน้อยมึงก็ทำให้กูรู้ความจริง ต่อไปนี้ผมคงไม่ไปเจอกับแต้มอีก ทางใครทางมัน